เอา อยู่ๆก็ง่วงนอน สงสัยจะเมาครับเพราะว่าร้านตรงนั้นน่ะมันเป็นอ่าเป็นร้านขายพวกเหล้าด้วยนะครับน่าจะมาซื้อเหล้าแหละ ขอโทษทีนะครับจอดไม่ได้ก็เลยช่วยไม่ได้นะครับอันนี้ ถ้าจอดปุ๊บคือผมต้องช่วยตัวเองแทนนะ <laughs> ผมต้องช่วยตัวเองแทนอ่ะไม่ใช่อะไร